อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่มีโอกาสได้เข้ามาชมช่องครูโด่งcoin ครั้งแรกนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกียรติแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่งcoin จะเป็นช่องที่นำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์แล้วก็ธนบัตรนะครับ ในลักษณะของคนที่เป็นนักสะสมนะครับ ก็จะมาพูดในมุมมองของคนที่เป็นนักสะสมเป็นหลัก แล้วก็จะมีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์บ้าง เป็นบางครั้งนะครับ แล้วก็จะมีการอัปเดตราคา คลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญสิบบาท ซึ่งหลายๆคนบอกว่าเป็นเหรียญสิบบาทที่ไม่มีอยู่จริง แล้วก็ไม่น่ามีการซื้อขายกันจริงคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งเห็นในกลุ่มของนักสะสมนะครับ มีการนำเหรียญที่ต้องบอกว่าไม่มีทางรู้ได้เลยว่าเป็นพศอะไร ไม่มีทางรู้เลยนะครับ เพราะไม่มีเลขให้เห็นอะไรให้เห็น แต่มีการซื้อขายกันสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะนำมาบอกกล่าวนี้ ยังไงก็ก่อนอื่นนะครับ กดไลค์กดแชร์ครูโด่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เพราะว่าช่วงนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์ให้น้อยมากๆเลย ยังไงก็กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงเป็นเหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ แต่ว่าเหรียญที่มีลักษณะความพิเศษ ราคาสูงถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ต้องไม่ใช่เป็นเหรียญปกติแน่นอน เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงจะเป็นลักษณะคือเหรียญเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูโด่งให้ดูนะครับ เหรียญจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือด้านหน้านี่จะเป็นหัว ด้านหลังจะเป็นก้อยแบบนี้นะครับ แต่เหรียญที่เขานำมาประกาศขายกัน แล้วก็มีการส่งเกรดอัปเกรดกันนะครับ เป็นเหรียญ Mint Error หรือ Error Coin เนี่ย ลักษณะก็คือเหรียญจะเป็นเหรียญหัวหัวนะครับ เป็นเหรียญหัวหัว โดยปกติเป็นแบบนี้เนาะ แต่ว่าเหรียญหัวหัวเป็นแบบนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวครูโด่งเอาเหรียญมาประกบกันก่อนนี่ เหรียญด้านนี้เป็นหัวนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหัว นี่ครับผม คือเป็นหัวสองด้าน จากเมื่อก่อนครูโด่งก็ไม่เคย ก็เคยเห็นแต่รูปภาพเนาะว่า มีออกมานะครับเป็นเหรียญหัวหัวแบบนี้ตอนนี้ก็มีการประกาศขายกันละอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับเหรียญหัวหัวนี้ครูโด่งคาดว่า คาดว่านะครับน่าจะเป็นเหรียญหนึ่งที่ออกมาไม่ใช่เป็นเหรียญปั๊มปกติแล้วหลุดออกมานะครับเพราะว่าเหรียญปั๊มปกติออกมานี่อีกด้านหนึ่งจะเป็นหัวอีกด้านนึงจะเป็นก้อย เหรียญนี้คาดว่าน่าจะเป็นเหรียญทดลองบล็อกนะครับทดลองบล็อกก็คือทดลองบล็อก อีกด้านหนึ่งอ่ะปั๊มมาดูความคมชัด แล้วก็นำเหรียญปกตินี่แหละพลิก คือด้านล่างไม่มีตัวอักษรนะครับก็ปั๊มลงมาก็กลายเป็นเหรียญหัวหัวนะครับเพื่อดูความคมชัดหรือ มีการสั่งทำ ในโรงกษาปณ์ อันนี้ครูโด่งไม่ confirm นะครับหรือ มีการผลิตออกมาเพื่อใช้เป็น เขาเรียกว่า นำให้กับบุคคลสำคัญเป็นตัวอย่างให้กับบุคคลสำคัญเพราะฉะนั้นเหรียญหัวหัวมีอยู่จริงนะครับเหรียญหัวหัวมีอยู่จริงครูโด่งก็เลยนำมาแจ้งข่าวนะครับเพราะว่าหลายคนก็ไม่ทราบเนาะเพราะว่าไม่ได้อยู่ในวงการของนักสะสมนะครับครูโด่งก็ยังยืนยันว่ามีอยู่จริงเพียงแต่ว่าถ้าเกิดใครจะซื้อครูโด่งก็แนะนำนะครับอย่าซื้อโดยที่ ไม่ได้มีความรู้ซื้อเพราะกระแสซื้อเพราะให้ดูคลิปแบบนู้นแบบนี้แล้วซื้อครูโด่งอยากให้ศึกษาก่อนนะครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้มีการทำปลอมแปลงได้ไหมได้นะครับวิธีการปลอมแปลงก็คือกลึงด้านนี้ออก เนี่ยใช้เครื่องกลึงนะครับเครื่องกลึง ซี เอ็น ซี หรือเครื่องกลึงเมนวลก็ได้แล้วก็ปาดอีกเหรียญนึงนะครับซึ่งเป็นด้านหัวเนี่ยเอาเข้ามาประกบเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับถ้าเกิดจะซื้อก็ต้องดูจากร้านที่ได้รับความเชื่อถือร้านที่มีเครดิตเนี่ยเพราะฉะนั้นอยากให้เพื่อนๆพี่น้องเข้าใจด้วยนะครับวันนี้ก็เลยนำมาแบ่งปันให้กับ เพื่อนๆพี่น้องแต่เพียงเท่านี้นะครับเหรียญหัวหัวเหรียญก้อยๆมีอยู่จริงนะครับเดี๋ยววันหน้าจะมาพูดถึงเหรียญหลังแบบให้ฟังนะครับว่าเป็นแบบไหน วันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.